แล้วก็หนีออกมากับโรเซนเบิร์กนะแล้วก็พาโรเซนเบิร์กกลับคาสิโนของโรเซนเบิร์กนะครับ สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้อยู่กับเกม GTA San นะครับและก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม GTA San ในเนื้อเรื่องของเมือง Las Venturas แล้วนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาที่คาสิโนแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็คาสิโนแห่งนี้ครับมีชื่อว่าโฟดากอนแล้วก็เป็นของเพื่อนรักของเรานะครับก็คือวูซี่นั่นเองครับตอนนี้เป็นเจ้าของคาสิโนแล้วนะครับจะรวยไปไหนนะและเราก็เข้ามาในคาสิโนของวูซี่นี่แหละเพื่อจะรับภารกิจนะครับแล้วก็ตรงนี้นะมันจะมีบอดี้การ์ดอยู่นะครับหรือว่ายามนะครับอย่าไปต่อยพี่เขานะครับถ้างั้นโดนปืนสวนนะครับแล้วเราก็เข้ามาหาวูซี่นะก็มีปัญหาอยู่เลยนะครับวูซี่กำลังโทรบอกฟุตแพนด้ามาส่งอาหารหน่อยตอนนี้หิวไม่ใช่ครับก็คือวูซี่กำลังบ่นลูกน้องอยู่นะครับบอกว่าเครื่องสล็อตมันพังนะพวกนายปล่อยให้มันพังได้ยังไงนะก็คือมีคนมากลั่นแกล้งนะครับพังเครื่องสล็อตของคาสิโนของบูซี่นะครับแล้วก็สงสัยว่าในเมืองแห่งนี้อาจจะมีคนกลั่นแกล้งก็ได้นะเพราะว่าการเปิดคาสิโนนะครับก็เป็นธุรกิจมืดอยู่แล้วนะครับมันต้องมีเงินใต้โต๊ะแต่คาสิโนของวูซี่ไม่ยอมจ่ายนั่นเองครับก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะและในเมือง Las Venturas จะมีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว3ที่นั่นเองครับและทั้ง3แก๊งนะครับหรือว่า3คาสิโนมันรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ตั้งชื่อตัวเองว่าคาลิกูล่านั่นเองครับและคาสิโนแห่งที่4ก็คือของวูซี่นี่แหละเพิ่งมาเปิดนะครับเด็กใหม่นะก็เลยโดนรับน้องไปนั่นเองครับและวูซี่ก็เสนอให้ซีเจเป็นคนคอยดูแลคาสิโนของวูซี่และก็จะได้ส่วนแบ่งไปนั่นเองครับซีเจก็บอกว่าอุ้ยหวานหมูผมเลยทีเดียวเชียวและในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นะครับก็มีลูกน้องของวูซี่บอกว่าตอนนี้เราจับโจรได้ลูกพี่มันไปทุบของของพวกเราน่ะมันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ slot machine ที่พังไปนั่นลูกพี่และซีเจก็อาสาที่จะไปเค้นความลับกับเจ้าโจรนั่นเองนะฮะและในภารกิจนี้ครับเราจะได้เจอกับตัวละครตัวใหม่ครับที่ออกมาแว็บเดียวเองนะครับไอ้คนนี้มันถูกมัดมืออยู่นะครับแต่ว่าไม่มีเชือกแต่อย่างใดนะครับไอ้คนนี้มีชื่อว่าจอนนี่นะครับภารกิจของเราก็คือทำให้จอนนี่กลัวจนฉี่ราดนะครับก็คือต้องขับรถสวนเลนนะครับข้อห้ามก็คือห้ามขับออกไปยังทางด่วนนะหรือว่าถนนใหญ่นะครับถ้าไม่อย่างนั้นจะติด3ดาวนะครับพอเราทำให้จอนนี่กลัวเสร็จแล้วนะครับจอนนี่ก็จะเผยความลับนะครับว่าพวกที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เครื่องสล็อตพังก็คือแก๊งซินดาโกแฟมิลี่นะและภารกิจก็จะผ่านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะว่าไอ้แก๊งนี้นะมันคือใครนะครับ สำหรับภารกิจต่อไปครับก็มาหาวูซี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าแก๊งซิดาโก้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ตู้สล็อตระเบิดนั่นเองครับก็คือพวกนี้นะครับมันจะมากลั่นแกล้งธุรกิจของวูซี่นั่นเองครับและวูซี่ก็ยอมไม่ได้นะแต่ถ้าว่า CJ จะขอไปแก้แค้นนะครับหรือว่าไปปล้นคืนนั่นเองครับคือมันทำให้สินทรัพย์ของพวกเรามันเสียหายเราก็ต้องไปปล้นมันกลับมาแต่ตอนแรกวูซี่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ CJ บอกว่าฉันเป็นหุ้นส่วนนะฉันต้องมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นโอเคเดี๋ยวฉันจะจัดการเองและเราจะไปปล้นยังไงล่ะวูซี่ถามนะ CJ ก็บอกว่าเราก็ไปหาระเบิดมาสิเอาระเบิดไปพังมันให้ยับเลยและทีนี้ CJ ก็ต้องไปหาระเบิดนะฮะ ก่อนที่เราจะไปปล้นคืนเราต้องหาระเบิดก่อนนะครับก็คือมาเอาที่เหมืองนี่แหละนะ CJ ฉลาดมากเลยนะครับที่เหมืองมันจะมีระเบิดที่เขาเอาไว้ระเบิดเหมืองนะและวิธีเอาก็คือเราต้องขึ้นรถคันใหญ่คันนี้แหละนะครับแล้วก็ขับทับเลยนะขับทับกล่องพอกล่องแตกเราก็เก็บระเบิดนะครับแล้วก็หนีออกมานะอันนี้จะเป็นรปภ.นะครับที่มานะรปภ.ไม่ต้องสนใจนะขับรถวิบากซิ่งออกมาเลยนะครับนี่เลยเทคนิคง่ายๆก็คือต้องขับแบบซิ่งๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราขับไม่ซิ่งนะเราจะตกเขาด้วยนะครับนี่เลยหลังจากนั้นเราก็ขับรถเอาระเบิดมาให้กับซูซี่ลูกน้องของวูซี่เนาะสำหรับคนนี้ อยู่กับ
Hey, you be careful with that.
วูซี่มานานแล้วนะครับนี่เลยแต่ถ้าว่าซูซี่นี่ใจดำนะครับปล่อยให้ซีเจ อยู่ในพายุทะเลทรายนะครับไม่ยอมรับเรากลับไปที่คาสิโนด้วยนะครับเราต้องขับรถคันนี้แหละขับเมือง Las Venturas เลยนะครับค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะ สำหรับภารกิจต่อไปครับในระหว่างที่ CJ กับวูซี่กำลังเล่นไพ่กันอยู่นะลูกน้องก็เลยเอาชิปแปลกๆ2อันมาให้ดูนะครับเนื่องจากชิป2อันนี้มันตรวจพบว่ามันอาจจะเป็นชิปปลอมนั่นเองครับพอวูซี่ดูนะครับก็ดูไม่ได้นะครับเนื่องจากตาบอดและ CJ ก็ดูให้นะครับและทีนี้ CJ ก็บอกว่าเฮ้ยดูเหมือนว่าโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์มังกรนี่มันแปลกๆนะเนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นของปลอมแน่นอนเลยและวูซี่ก็โมโหเป็นอย่างมากนะแล้วก็สันนิษฐานว่ามันต้องเป็นฝีมือของพวกตระกูลซิลิโก้แน่นอนเลยเราต้องไปจัดการมันก็คือเจ้าพวกซิลิโก้พวกนี้นะครับมันเป็นเจ้าของโรงงานพลาสติกในเมืองนั่นเองครับเราต้องไปจัดการมันนะและวูซี่ก็กำลังจะเดินไปนะแต่ CJ ก็รับอาสางานนี้นะเฮ้ยไม่ต้องถึงมือลูกพี่เดี๋ยวผมจัดการเองสำหรับภารกิจนี้บวกอย่างเดียวไม่ต้องคิดเยอะนะครับพอเราไปถึงหน้าโรงงานแล้วตัวเกมมันจะบอกว่าให้ลองหาทางเข้าทางอื่นนะแต่ว่าเราสามารถปีนเข้าไปได้เลยนะครับและภารกิจนี้ค่อนข้างขี้โกงนิดนึงนะครับเพราะว่าพอเราเริ่มภารกิจแล้วนะครับพวกมันจะยิงเราแบบทุกทิศทุกทางเลยนะครับต้องเตรียมเกราะเตรียมเลือดมาเยอะๆเลยนะครับและเราก็จัดการเครื่องผลิตชิปเถื่อนนั่นเองครับเราจัดการหมดและเราก็หนีกลับมาหลังคาสิโนของวูซี่นะและภารกิจก็จะผ่านเลยนะฮะ มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับ เราจะได้รับสายโทรศัพท์จากเดอะทูเพื่อนเก่าของเรานะครับ โทรมาบอกว่าเมื่อวานนี้ไปปาร์ตี้กลางทะเลทรายมากับเพื่อน2คน แต่เมื่อคืนฉันเมามากก็เลยเผลอหลับไป และวันนี้ฉันตื่นขึ้นมา แต่ทว่าฉันอยู่ที่เมืองลอสซานโตสเฉยเลย ฉันน่าจะตื่นที่ทะเลทราย แต่ฉันมาที่นี่ได้ยังไงนะ และทีนี้เดอะทูก็เป็นห่วงเพื่อน2คนนะที่อยู่กลางทะเลทรายนะ ก็เลยอยากจะให้ CJ ไปรับเพื่อน2คนนั้นหน่อยนะฮะสำหรับภารกิจนี้เราต้องหารถที่มันนั่งได้3คนนะครับ ถ้าแนะนำก็เป็นรถแท็กซี่นี่แหละง่ายที่สุดนะครับ พอเราไปถึงกลางทะเลทรายเราจะได้เจอกับ2ตัวละครใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าแม็กเซอร์แล้วก็อีกคนหนึ่งครับ ชื่อว่าภูนะครับ 2คนนี้จะเมาอยู่กลางทะเลทรายไม่รู้เรื่องเลยนะครับ พอตื่นขึ้นมาแล้ว CJ ก็แนะนำนะว่าฉันเป็นเพื่อนของ The Two The Two บอกให้มารับพวกนาย2คนนะและ2คนนี้ก็เถียงกันนิดนึงนะและไอ้2คนนี้มันก็นึกขึ้นได้นะว่ามีเพื่อนอยู่ที่เมือง Las Venturas ด้วยนะครับ ที่มีชื่อว่าเคนโรเซนเบิร์ก และ CJ ก็อาสาที่จะไปส่งนั่นเองนะฮะ และเคนโรเซนเบิร์กนี่หน้าตาคุ้นๆนะครับ แน่นอนว่าเขาก็คือตัวละครตัวเดียวกันกับในเกม GTA Vice City นั่นเองครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะนะฮะ และทีนี้เราก็ต้องขับรถพาเจ้าสองคนนี้กลับไปที่เมือง Las Venturas นั่นเองครับ ระหว่างทางนะก็ขอแวะ drink สักหน่อยที่ฟาร์มงูนะครับ แต่ว่ามีเรื่องกับชาวบ้านนะครับ ก็เลยต้องเผ่นออกมานะครับ เราต้องจัดการชาวบ้านก่อนนะ แต่ว่าถ้าเราไม่จัดการชาวบ้านนะ เราจะต้องมาตีกันอยู่หน้าคาสิโนด้วยนะครับ พอเราจัดการเสร็จแล้วก็เข้าไปด้านในคาสิโนเลยนะฮะพอเราเข้ามาด้านในครับ เราจะได้เจอกับเคนโรเซนเบิร์กนะครับ ที่แก่ลงไปมากเลยนะครับ หรือว่าพี่แกไปเปลี่ยนทรงผมมาเนี่ย พอเราเข้าไปด้านในแล้วนะครับ เราจะได้เจอกับโรเซนเบิร์กนะครับ ที่กำลังบ่นอยู่นะ บอกว่าฉันอุตส่าห์หนีมาจากเมืองไวซิตี้มาทำธุรกิจที่เมือง Las Venturas เนี่ย ฉันยังโดนไอ้พวกมาเฟียจากเมืองลิเบอร์ตี้ซิตี้เนี่ยตามรังควานอยู่นะ และทีนี้ทางแม็กเซอร์กับพอก็อาสาที่จะช่วยนะ แล้วก็ CJ ด้วยนะครับ CJ ก็แอบเนียนนะ ขอช่วยด้วยอีกคนนะ และการช่วยก็จะแลกด้วยการขออยู่ที่นี่นั่นเองครับ ก็คือขอแค่ที่พักอุ่นๆแค่นั้นแหละพี่ชาย และหลังจากนั้น CJ ก็โทรบอกวูซี่นะครับ บอกว่าตอนนี้ฉันแทรกซึมเข้ามาในบ่อนฝ่ายตรงข้ามกับนายได้แล้วนะ เดี๋ยวนายรอฟังข่าวดีแล้วกัน มาต่อที่ภารกิจต่อไปครับ CJ ต้องมารับงานกับโรเซนเบิร์กนะครับ ก็คือหวังว่าจะแทรกซึมเข้าไปสู่กิจการบ่อนคู่แข่งนะครับ แล้วก็หาทางกำจัดพวกมาเฟียที่มาจาก Liberty City ครับสำหรับงานนี้ครับโรเซนเบิร์กปวดหัวอีกแล้วครับ เนื่องจากตอนนี้จอห์นนี่เข้าโรงพยาบาลนะ เพราะไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้นะครับทำให้จอห์นนี่เข้าโรงพยาบาลนะครับ แต่ที่จริงแล้วก็คือ CJ นี่แหละนะครับ ที่เราขับรถทำให้จอห์นนี่กลัวนะครับ ตอนนี้จอห์นนี่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็อาการโคม่าด้วยประเด็นนะครับ แต่ว่าโรเซนเบิร์กไม่รู้นะว่า CJ เป็นคนทำนะครับ และตอนนี้ก็มีมาเฟียแก๊งที่มีชื่อว่าฟอร์เรลลี่ครับ มันต้องการตัวจอนนี่นะครับ ถ้าสมมติว่ามันได้ตัวจอนนี่ไป มันอาจจะสาวมาถึงตัวของโรเซนเบิร์กก็ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าจอนนี่นะ มันเก็บความลับของโรเซนเบิร์กไว้เยอะมากนั่นเองครับ และในภารกิจนี้เราต้องไปชิงตัวจอนนี่ที่โรงพยาบาลก่อนพวกฟอร์เรลลี่มันจะถึงตัวจอนนี่นั่นเองนะฮะและแน่นอนว่า CJ ต้องเสนอตัวไปทำงานนี้เองนะครับ เพราะว่าอยากจะให้โรเซนเบิร์กไว้ใจนั่นเองนะครับ และในภารกิจนี้ดูเหมือนว่าจะชิลๆนะครับ CJ ก็ขับรถมารับจอนนี่ที่โรงพยาบาลนะครับ แต่ทว่าจอนนี่ถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองครับ และเราก็ต้องขับรถหารถพยาบาลนะที่ลักพาตัวจอนนี่ไปนั่นเองครับ วิธีง่ายๆก็คือขับรถชนตรงท้ายมันนะครับ คันไหนที่ขับหนีเราแสดงว่าคันนั้นแหละนะครับ แล้วก็จะมีพวกฟอร์เรลลี่ขับอยู่ข้างในด้วยนะครับ แล้วก็รีบไปชิงรถมานะ แล้วก็ขับรถมาส่งที่โรงฆ่าสัตว์นะครับ แล้วเราก็จะได้เจอกับจอนนี่ที่นั่งรถวีลแชร์อยู่นั่นเองครับ และภารกิจก็จะผ่านเลยนะครับ สำหรับภารกิจต่อไปครับโรเซนเบิร์กที่กำลังเมาได้ที่นะ CJ เห็นโอกาสนี้ CJ ก็เลยถือโอกาสนี้เข้ามาปั่นหูโรเซนเบิร์กเลยนะครับ บอกว่าเราน่าจะไปหาจอนนี่นะ ก็คือไปคุยกันแล้วก็ไปเจรจากันว่าใครกันเนี่ยที่เป็นคนคุมแถวนี้ และ CJ ก็อาสาไปกับโรเซนเบิร์กแค่2คนนะฮะและในภารกิจนี้เราก็แค่พาโรเซนเบิร์กกลับไปที่โรงฆ่าสัตว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้จอนนี่นะมันเป็นหัวหน้าของโรงฆ่าสัตว์นี้นั่นเองนะครับ นี่เลย พอไปถึงแล้ว CJ ก็ไม่อยากจะเข้าไปด้านในนะ เพราะว่ากลัวจอนนี่จำหน้าได้นะครับ แต่โรเซนเบิร์กขอให้เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าก็กลัวเหมือนกันนะครับ พอเข้าไปแล้วนะ เจ้าจอนนี่ก็ออกมานะครับ นี่เลย แต่ทว่า CJ หลบอยู่ด้านหลังนิดนึงนะครับ หลบนานไม่ได้นะ ก็เลยเจอหน้ากับจอนนี่ครับ จอนนี่ตกใจนะ ก็เลยหัวใจวายตายไปเลยนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าไอ้นี่แหละ มันเป็นคนทำให้ฉันเข้าโรงพยาบาลอาการโคม่านะ และลูกน้องก็เดือดเป็นอย่างมากนะครับ และในภารกิจนี้เราต้องจัดการลูกน้องของจอนนี่ให้หมดนะครับ ก็คือล้างโรงฆ่าสัตว์เลยทีเดียวเชียวนะครับ และโรงฆ่าสัตว์นี้แหละมันก็คือแก๊งซินดาโก้นะ ก็คือจอนนี่เป็นหัวหน้าของซินดาโก้ ถ้าเราจัดการได้หมดนะไอ้แก๊งซินดาโก้นี้มันก็จะหายไปนะครับ และหลังจากที่เราจัดการทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็หนีออกมากับโรเซนเบิร์กนะ แล้วก็พาโรเซนเบิร์กกลับคาสิโนของโรเซนเบิร์กนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับ แล้วก็ทำสัญญากับโรเซนเบิร์กด้วยนะครับ ว่าการตายของจอนนี่นายห้ามบอกใครนะแลกกับการที่ฉันจะพานายหลบหนีในภายหลัง และภารกิจก็จะผ่านเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ เนื้อเรื่องค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม